สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวก่อน รีวิว รีวิวนะคะ คือแดดร้อนมาก คือตอนนี้เราจะไปส่งริบบิ้นลูกค้า แต่ว่ารถเราอีแก่เรามันพังนะทุกคน คืออีแก่เราคือมันหัวเทียนบอด <laughs> ดีที่มันดับใกล้บ้าน เราก็จำเป็นต้องเดินไปร้านซ่อมรถเพื่อที่จะไปซื้อหัวเทียนนะทุกคนเราคงเข็นมาไม่ไหวนะทุกคนนะอาจจะให้ดูถนนซอยบ้านเรา แดดนะทุกคน พัทยาแดดแรงมากโหตรงนี้เป็นที่เขา นี่โหตรงนี้เป็นที่โล่งของใครเขาก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เขาทำเป็นแบบปลูกปลูกปลูกกล้วยปลูกอะไรด้วยอ่ะ เราก็จะเดินไปร้านซ่อมรถนะทุกคนนะ เราจะไปซื้อหัวเทียน นี่ โอ้โห เดินกันไกลเลยทีเดียว เดินมาจากบ้านเรานะทุกคนนะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นก็จะเป็นขายพวกจัดสวนนะ พวกจัดสวนพวกดินพวกปุ๋ย มาเดินไปร้านซ่อมรถ ถามว่าเดินจากบ้านเรามาไกลไหมก็ไม่ไกลนะทุกคนนะ อันนี้เราเดินมานี่ประมาณจะสองนาทีและถ่ายคลิปมาด้วย ร้านเขาจะอยู่ตรงนู้นตรงป้ายร้านขายยานู่นนั้นทุกคนนะ ร้านเขาจะอยู่ตรงนู้น เดินไปซื้อหัวเทียนกันจ้ะ ได้มาแล้วทุกคน หัวเทียนรถมอไซค์ เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนที่บ้านกัน เดินไป ร้านก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ร้านซ่อมรถ เดินกันชิวๆยาวๆไป อุ้ยมีเฉาก๊วยนมสดด้วย เฉาก๊วยนมสดชากาแฟ เดินกลับบ้านกัน ใช้เวลาเดินประมาณห้าที แล้วก็เดินกลับอีกประมาณ ก็ไม่ถึงห้านาทีนะ เมื่อกี้เดินมาก็ประมาณสามนาทีได้ นี่ เอานี่มีซุ้มกาแฟด้วย อันนี้พิกัดซอยเนินนะจ๊ะ ใครอยากกินไก่หมุนก็มาอุดหนุนลุงได้ ร้อนมากเลยทุกคน ร้อนมากเลย <laughs> กางร่มเดิน เปรียบเสมือนว่าเดินออกกำลังกายเนาะ มาซื้อตัวนี้ หัวเทียน ได้แล้ว ได้แล้ว กลับบ้านไป เดี๋ยวมัวจะถ่ายคลิป เดี๋ยวรถจะชนเรา เออ พัทยา นี่ นี่ เดี๋ยวมัวจะเดินถ่ายคลิป เดี๋ยวจะตกท่งตกท่อซะ อุ้ยนี่สายอะไรเนี่ย โอเคค่ะ ปุ๊บ เดี๋ยวสลับให้ดู นี่ เดินกลับบ้าน เดินกลับบ้านกัน ร้านเราก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เลยตรง เลยโค้งนี่ไปก็ถึงร้านเราแล้ว ไม่ไกลนะ เราเดินมาไม่ไกล โอ้ยแต่ว่าแดดมันสู้ตายมาก ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านอาหารนะคะ มดแดงแกงใต้ ใครที่อยู่ซอยเนินก็คงเคยมากินนะคะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ เอาความเหนื่อยลำบาก <laughs> ความเหนื่อยที่เดินมาซื้อหัวเทียนให้ทุกคนดูนะคะ